เนื้อหาใน อี พี นี้อาจมีภาพเสียงความรุนแรงและการใช้ภาษา ซึ่งถ้าอันไหนที่มันดูดเสียงแล้วก็ก็แนะนำเด็กหน่อยสิเออ
บนหาดทรายเห็นปูเสฉวน มาชวนฉันวิ่งเล่นกับปูลม พระอาทิตย์บนท้องฟ้าดวงกลมกลม ต้นมะพร้าวเรียงรายสวยงาม
ฮากระเทยมา มา Happy Bar in ชุมพร รู้ว่าอุ้ยคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้กระเทยแฟร์มาอยู่กันที่ทะเลแบบว่าชุมพรสวยๆนะคะ เป็นหาดที่สะอาดมากเลยนะคะ สะอาดแบบไม่ต้องผวนนะคะ ถ้าหาดที่สะอาด อย่าผวนนะคะอ่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่มีกระเทยกาแฟและแฟชั่นกับเทียร่าเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันที่ Happy Bar บาร์แห่งความลับ แต่จะไม่ลับอีกต่อไป เพราะเรามาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันแล้วนะคะ วันนี้จะสนุกสนานแค่ไหนยังไงเนี่ยไปชมกันเลยค่ะ นู่นไง
โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล
ก็คืออยู่กับน้องสาว แต่งตัวมาเหมือนกัน
อ่า เหมือนกันไม่
เหมือนนัดกัน
ค่ะนัดไหม
นัดไหม ไม่ได้นัด
นัดไหม
<laughs> นั่นคือพี่แนนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แนนเป็นเจ้าของร้าน
ค่ะ
Happy Bar ทำไมถึงชื่อ Happy Bar
ถึงชื่อ Happy Bar เพราะว่าอยากให้ทุกคนที่มามีความสุขแล้วก็เอ่อน้าเป็นคนตั้งให้
อืม อ๋อเป็นคุณน้า
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่ช่วยที่สร้างที่นี่แหละค่ะ
แนนก็เป็นคนสร้างเองทั้งหมดออกแบบเองทั้งหมดด้วย
อ่าออกแบบบางส่วนค่ะแล้วก็จะมีพี่พี่อีกคนนึงพี่บอลช่วยทำเขาอยู่เกาะเขาเขามีบาร์ที่เกาะ
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
อยู่กระบี่ค่ะแล้วเขาก็ช่วยออกไอเดียช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คอนเซปต์ก็คือแนนเป็นคนคิดเองว่าเอาไม้เก่ามาอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะไม้ลอยน้ำของลอยทะเลไม้เรือเรือที่ปลดระวางแล้ว
ถ้า ถ้ามีผู้ชายลอยทะเลมา
ได้นะคะเอามา
ก็เอามาตอกได้
ใช่กำลังสดด้วยนะคะเนี่ย
อ่าสเปคเป็นแบบไหนล่ะทีเนี้ย
เบาก่อนเบาก่อนดิเบาก่อนเบาก่อน
เอาเรา เอาไม่ใช่เอาเรื่องบาร์ก่อนเอาเรื่องบาร์ก่อนถ้ามาเนี่ยก็จะได้บรรยากาศแน่นอนก็คือความสนุก
เอาแบบเรื่องบาร์ก่อน
happy
ค่ะ
มีจุดให้ถ่ายรูปตรงไหนที่เป็นจุดที่อยากแนะนำ
จุดที่อยากแนะนำก็คือต้นเอ่อที่นั่งรอบต้นไม้นั่นเลยค่ะ
ที่นั่งรอบต้นไม้
จะเป็นจะเป็นต้นไม้ประจำทะเลเขาเรียกว่าเตยทะเล
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็มีจุดใหม่ที่กำลังต่อเติมสร้างอยู่
ใช่ค่ะทุกที่เลยค่ะพูดถึงเราถ่ายได้ทุกที่เลยค่ะที่นี่เราเราเราขายบรรยากาศธรรมชาติขายทะเลคือคนอยากมามาพักมาคิดถึงทะเลคิดถึงเขามาที่เรานะคะมีครบมีครบนะคะเอ
อ่า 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 เอ อแล้วก็คืออาหารที่แนะนำหรือว่าเป็น signature ของที่นี่
ของที่นี่ก็จะเป็นอาหารทะเล
ค่ะ
แล้วก็มาต้องแนะนำปลาเงี้ยนเลยค่ะปลา
ตกลงตกลงปลาชื่อ
ปลาเงี้ยนถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาใต้คนใต้เขาจะเรียกปลาเงี้ยนเป็นสำเนียงใต้นะคะ
อ๋อ เป็นสำเนียงใต้
ใช่แต่เราเรียกให้ soft soft นิดนึงก็คือปลาเงี้ยน
ปลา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 
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีหอยทอดกระเทียมหมึกแดดเดียวไข่หมึกทอด
อ่า ค่ะ อ่า
เยอะแยะเลยค่ะเป็นอาหารทะเลซะส่วนใหญ่
ก็คือใครที่อยากกินอาหารทะเลในบรรยากาศทะเลนึกถึงเขานึกถึงเราด้วยนะ
นึกถึง Happy Bar ด้วยนะคะ
เอออ่ะฝากร้านได้เลยพี่แนน
มาเที่ยวกันนะคะมาเที่ยวที่ Happy Bar ถ้าใครต้องการความสงบให้มา Happy Bar เพราะช่วงนี้สงบมากค่ะเชิญมาเที่ยวเลยนะคะ
เออ
มีดำน้ำด้วยเรามีใช่ค่ะพาไปดำน้ำเกาะล้านเป็ดล้านไก่ที่นี่จะจุดขายเราจะมีฉลามวาฬสิบเอ็ดตัวนะคะทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
อ่าใช่ใช่ อ่า อ่า ค่ะ เอาแล้วมีเป็นของเราเองเลยเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ไม่เขาของทะเลของทะเล
เอาของเขา แต่เรารู้ว่าจะมีสิบเอ็ดตัวเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าถ้าไม่เจอวาฬก็เดี๋ยวแนนจะใส่บิกินี่ให้ก็จะเห็นวาฬเหมือนกันนะคะวานวาน
ว้าว จะเห็นประวานแนนนะคะ
ใช่มาปีนเขาเราก็จะมียอดเขาเนี่ยค่ะขึ้นปีนได้เป็นเขาทุ่งยางเป็นชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศาในหมู่บ้านเกาะ
ค่ะ อ๋อ เออ แล้วมีฟูลมูนด้วยเหรอที่เนี่ย
ใช่ค่ะมีฟูลมูนด้วยเราก็จะยกคล้ายๆเกาะพะงันย่อมๆมาไว้ที่นี่เราก็จะมีควงโชว์กระบองไฟ
อ๋อ ควงไฟอย่างเดียว
มี ควงควงอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะดึกดึกดึกๆมีอย่างอื่นด้วย
น่ะล้อแหลมอีกแล้ว
<laughs> มีดนตรีเล่นหน้าหาดมีการละเล่นโชว์ไฟเราก็กระโดดเชือกไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถมาปาร์ตี้ได้แล้วเราก็จะเอาเรือปั่นไดหมึกเนี่ยมาจอดให้เขา
อ่า โอ้ยดีจัง
เราก็มาเสพบรรยากาศมาเสพบรรยากาศกันมาสนุกกันใช่
เออแล้วติดตามได้ทางไหนถ้าเกิดว่าจะมีฟูลมูนอีกอ่ะ
ทางเพจ Happy Bar หาดทุ่งยางเลยค่ะ
จะมีใช่ไหม
ใช่ค่ะมีอีกครั้งหนึ่งปีหน้านะคะปีหน้าสงกรานต์
อ่า ขอบคุณมากค่ะ
โอ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราได้มีโอกาสพิเศษดีๆนะคะ มาสัมภาษณ์ลูกค้าในร้านนะคะ Happy Happy Bar แห่งนี้นะคะ สวัสดีคุณลูกค้าค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะวันนี้มาเที่ยวกับใครคะ
มามาเที่ยวกับทีมงานครับผม
อ๋อทีมงานหน้าตาเป็นยังไงคะวันนี้
อือฮึ ทีมงานหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ยฮะ เออ
แล้วแล้วทีมงานนี่คือเป็นทีมงานเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำเกี่ยวเรื่องสื่อสารการตลาดครับ
อ๋อ
วันนี้มาทำบุญมาทำบุญ
ค่ะดูท่าจะเป็นคนจิตใจดีนะคะทีมงานแล้วก็ดูท่าเป็นคนที่อ่าขยัน
มาทำบุญ ใช่ครับ ใช่ครับจิตใจดีฝืนฝืนกับพฤติกรรมตัวเองมาก
ใช่
อืม ขัดแย้งขัดแย้ง
มาถึงในร้านนี้ค่ะคุณพี่คุณพี่เลือกเมนูอะไรดีคะที่ร้านนี้
ครับผม วันนี้คุณคุณพี่แนนเจ้าของร้าน
ค่ะ
คุณพี่แนนก็บอกว่าเป็นเมนูแนะนำให้มาชิมฟรี
ว้าว
ลาบปากวันนี้อือฮึ
แต่ไม่ได้ฟรีสำหรับคนอื่นนะฟรีสำหรับเรา
ตรงนี้เป็นเป็นยำคล้ายๆแบบยำที่ทำกับพวกผักบุ้งกรอบอะ
อ่า
แต่ไม่ใช่ผักบุ้งนะ
มันคือ
ใบเหลียงทอดกรอบชุบใบเหลียงชุบแป้งทอด
ว้าว ที่นี่ที่ทะเลมีใบเหลียง
ใบเหลียงชุบแป้งเอาภาคใต้เนี่ยครับคุณ
อ่า
อ่าใบเหลียง
ใช่ใบเหลียง
ส่วนใหญ่มาผัดไข่แต่ที่เมนูใหม่คือชุบแป้งทอดไฮไลท์
ว้าว ว้าว
แล้วนี่ก็ซาชิมิ
ใช่เหรอ
ซาชิมิครับ
ซาชิมิมา
พูดพูดออกอากาศได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ปลาเงี้ยนครับ
อ๋อ อันนี้พูดพูดต้องเซ็นเซอร์ป่ะ
ขนาด
ไม่ได้เหรออ๋อเขาเรียกปลาเงี้ยนจริงๆ
แต่คนไม่เป็นไรนะแต่ปลาเงี้ย
<laughs> อันนี้พูดไม่ได้ตอนแรกได้ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
<laughs>
ก็คือเขาเรียกว่าปลาเงี้ยนจริงๆเออ
ใช่ครับปลาเงี้ยนครับนี่ครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ใส่ถั่วแบบสูตรโบราณแบบคนจีนนะ
ค่ะรสชาติเป็นยังไงครับพี่
อ่า ปลามันก็จะเนื้อแบบหวานอมหวานหวานหน่อยแต่ไม่คาวเลยนะ
อ่า
อ่าแต่ต้องกินระวังเพราะว่ามันจะมีขอบขอบที่เป็นเป็นเป็นครีบเป็นกระดูกเล็กๆแต่เคี้ยวได้กรึบๆอ่าถ้าคนชอบเคี้ยวกรึบ
แล้ว อ๋อ อ๋อ แล้วพี่กินไปแล้วพี่ไหมคะ
ๆอันนี้ตกลงออกได้เหรอครับ
อันไหนที่เราไปออกได้ก็ออกออกไม่ได้เราก็ดูดเสียงออกเออ
อ๋อ ลองดูไหมครับลองดูไหมครับเดี๋ยวผมสั่งให้ดู
อุ้ยเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่คุณลูกค้านะคะ
อ่าฮะ
มาให้ดิฉันได้
อ่า
ชิมนะคะ
ผมจะเลือกชิ้นที่ มันพอพอคำนะ
อ่ะ
อ่านี่ฮะ
ขอบคุณนะคะ
I believe I can fly. แค่แค่แล้วเดี๋ยวช้อนนี้เดี๋ยวผมผมทิ้งเลย
ทิ้งเลยเหรอคะ
ทิ้งทิ้งช้อนเลย
ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะไม่ใช่ของเราของร้านนะคะ
ครับ
อืม
บรรยากาศดีอาหารอร่อย
เลยค่ะ
ตกลงออกได้เหรอครับ <laughs> ตกลงออกอากาศแล้ว
มาถึงปลามาถึงปลามาถึงปลา
อ๋อ ผมว่ามันอาจอาจจะมาจากเงี้ยงหรือเปล่าเงี้ยงที่มันมีเงี้ยงเพราะมัน
อ๋อ ปลามีเงี้ยง
อ่า
อืม
แต่แต่เขาบอกแล้วว่านอนหนู
แต่ มันเหมือนอันเนี้ยน้ำน้ำจิ้มมันเหมือนเต้าหู้อ่ะ
ใช่ก็สูตรสูตรโบราณไง
เออเหมือนเหมือนเต้าหู้ทอดเหมือนน้ำจิ้มเต้าหู้ทอด
อ่า อ่าเผื่อเผื่อโต๊ะจีนนะเขาจะมีแบบคนจีนเขาก็จะมีปลาปลาดิบของเขานะ
แต่ ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำจิ้มหวานกับถั่วนี่เหมือนกันเหมือนกินหอยแครงลวกที่เคยเป็นน้ำจิ้มแบบถั่วใช่ไหม
อืม อ่าใช่
อ่าคล้ายๆอย่างนี้เลย
อืม
อ่านึกให้ออกนึกให้ออก
ถ้าคุณผู้ชมที่ดูแล้วส้มปากนะคะแวะมาชุมพรหรือ
ส้มปากนี่
<laughs> มันแบบมันเปรี้ยวมันแบบ
อ๋อ
เข็ดฟันอย่างเงี้ยแบบเห็นแล้วกลืนน้ำลายอะพี่เขาเรียกส้มปาก
อ๋อ ส้มปาก
ใช่ วันนี้ขอบคุณคุณลูกค้านะคะขอให้
ครับผมครับ
happy trip นะคะ
ครับครับ
ค่ะ เฮ้ยคุณมากเลยเหมือนเจ้านายฉันเลยอะ พี่โทษนะคะพี่ชื่อชื่อกวดปะคะ
เปล่าชื่อไก่
เอาเป็นว่าใครที่อยากมา Happy Bar นะคะ บาร์แห่งความลับแบบนี้ไม่ว่าจะมากลางวันหรือกลางคืนรับรองคุณได้บรรยากาศดีๆทะเลสวยๆแน่นอนนะคะก็ search หาใน Google เอาเออว่าทางอยู่ตรงไหนเพราะมันเป็นทางแห่งความลับจริงๆนะคะแต่บอกเลยว่ามาแล้วคุณจะประทับใจแน่นอนไม่ว่าจะเป็นประทับใจในเรื่องของบรรยากาศประทับใจในเรื่องของบริการนะคะโอ้โหและที่สำคัญคือคุณจะได้ภาพสวยๆดีๆเด็ดๆไปอวดแฟนผู้อวดฟอวดเพื่อน <laughs> อวดเพื่อนเออด้วยนะคะอ่ะและที่สำคัญท้ายรายการแบบนี้ตลกคาเฟ่วันนี้ขอไม่เป็นมุกแต่ขอเป็นเรื่องราวเวลาเราไปคาเฟ่เราไปร้านอาหารหรือไปอะไรเงี้ยเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่เพื่อนเทียร่าอักษรย่อปกเออหิวนางก็อยากกิน ส้มตำแตง เออหรือเส้นๆตำแตงตำแตง นางก็บอกตะโกนสั่งเพื่อนสาวที่ชื่ออักษรย่ออเออไม่บอกนะว่าเป็นใครปกกับอปกนางก็ตะโกนว่า ฝากซื้อตำแตงหน่อยเออเสร็จปุ๊บผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงเลย นางอ นางอมาเลยจ้ามาพร้อมกับ น้ำแดง <laughs> ซึ่งปกหิวข้าวอยากกินตำแตงแต่ได้น้ำแดง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาเวลาเราจะสั่งอะไรนะคะอย่าลืม อย่าอ่านแค่ปาก ให้โจทย์หรือให้พูดกันแบบว่าใกล้ๆก็ฝากไว้ด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากกดไลค์กดแชร์เพจกาเทยแฟร์ด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วคุณผู้ชมที่อยากจะแนะนำร้านดีๆบาร์เด็ดๆที่ไหนแล้วก็แนะนำกันมาได้ทางเพจกาเทยแฟร์แล้วที่เราจะไปพบกันต่อที่ไหนยังไงเนี่ยก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มาเสพบรรยากาศเสพธรรมชาติธรรมชาติสีเขียว
เออ เออ
เอ่อ
เนี่ย
<laughs> เนี่ยชวน
ไม่แล้วตัดจบไปตอนตอนไหนหรือว่านั่งหัวเราะกันยิ้ม